แล้วน้อคุณพ่อ ให้เป็นบุญนำมาสู่ขึ้นสู่เมืองสวรรค์พุ่น แล้วอีกอันหนึ่งบุญพาไปถึงมองนี่นะพานวันสุดยอดขอขอดบุญมาส่งให้ไปถึงไทยนอ ผู้ทง แล้วที่ศักดิ์สิทธิ์ในกาลำได้มาซอยนอปูโปกเด้อแม่เด้อ ผู้จงเงินทำทานวานกุศลในวันนี้ กายอินทรีย์ของเจ้าอย่าเจ็บเป็นเอ็นนุ่นอวยหาอย่างก็ให้ได้คันไหลเข้าจนงาน แล้วอีพ่ออีแม่ญาติที่ทำสายบุญ แม่ละสิมีลูกสาวแม่ละสิมีลูกไผ่ได้แต่คนดี มีลูกชายหลานสาวให้ว่านอนนอสอน ได้ แล้วขั้นแม่นไปทางรถแม่นสิไปทางเรือ สิไปเหนือสิไปใต้ให้มีชัยโชคใหญ่เงินอีแม่ทานไป เงินอีพ่อทานไป ให้กลับคืนมาเหมือนเท่ากันแสงเก่าเจ้าพญาชน แล้วอีกอันหนึ่งขอบพระคุณอย่างมากล้นได้มาซอยในงานบุญมีงานหลังปางลุ่นก็จางโทรไปวาน เออ เรื่องการเงินแม่